สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของการสวมถุงมือแบบผ้าซึ่งดูแล้วนะครับก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากอะไรเลยแต่ก็สังเกตเคยเห็นคนที่เขายังใส่กันผิดอยู่นะครับบางคนใส่ถูกบางคนก็ใส่ผิดนะครับซึ่งเวลาที่เราได้ใส่ทำงานแล้วเนี่ยหยิบจับโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยสะดวกเข้าที่ควรแล้วก็ใช้งานได้ไม่ค่อยดีนะครับอย่างถุงมือแบบผ้าอย่างนี้นะครับซึ่งเวลาใส่ทำงานก็ใส่ได้ง่ายๆนะครับแล้วก็สามารถใส่สลับได้ทั้งสองด้านเลย ส่วนถุงมือแบบนี้นะครับผ้าก็จะบางขึ้นจากแบบแรกมานิดหน่อยนะครับแต่ว่าเมื่อเราได้ใส่ทำงานแล้วเนี่ยก็ กระชับดีครับผม ส่วนแบบนี้นะครับคือแบบที่เราจะพูดกันในคลิปนี้ครับคือมันจะมีลายอยู่แบบสองด้านเลยซึ่งผมเองเนี่ยเคยเห็นบางคนนะครับใส่กันแบบนี้ครับผม เขาเอาด้านลายขาวเนี่ยไว้ด้านนอกนะครับแล้วก็เอาด้านลายผ้าล้วนๆเนี่ยไว้ทางด้านในการใส่ทางด้านนี้นะครับถ้าในกรณีที่เราต้องการจับอะไรที่ต้องการจับให้กระชับถนัดมือเนี่ยไม่ให้มันหลุดนะครับการใส่ถุงมือทางด้านนี้เราใส่ไม่ถูกต้องครับผมและก็ที่ถูกต้องนะครับเราต้องใส่กันแบบนี้เลยคือเราจะเอาทางด้านลายขาวเนี่ยไว้ทางด้านในนะครับซึ่งลายขาวเนี่ยครับมันจะเป็นลักษณะเหมือนยางกันลื่นเวลาที่เราเอาไปจับชิ้นงานที่ต้องการให้กระชับมือไม่ลื่นหลุดเนี่ยตัวยางที่เป็นลายขาวเนี่ยก็จะจับได้เกาะกับ ผิวของเครื่องมือเนี่ยได้แน่นครับอย่างจับเครื่องเจียร์อย่างนี้นะครับเนี่ยจับได้แน่นมากๆเลย และถ้าเราเอามาจับพวกด้ามค้อนนะครับเวลาที่เราจับแล้วไปตีตะปูเนี่ยค้อนก็จะไม่หลุดจากมือได้ง่าย เหนียวติดอุ้งมือดีเลยจับพวกแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะครับก็จับได้แน่นนะครับจับจอบจับเสียมจับอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้แน่นดีมากเพราะฉะนั้นการใส่ที่ถูกต้องนะครับให้เราใส่แบบนี้เลย ทำให้การใส่ใช้งานถุงมือแบบนี้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นครับบางคนที่ยังใส่ไม่ถูกเนี่ยลองปรับเปลี่ยนมาใส่แบบนี้กันดูนะครับแล้วก็ลองจับชิ้นงานหรือว่าจับเครื่องมือกันดูนะครับจะเห็นความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนี่ก็เป็นทริคไอเดียเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้หรือว่ามองข้ามกันก็เลยนำมาเสนอไว้เป็นแนวทางกันอีกหนึ่งคลิปครับผมก็ขอจบอัปเดตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ